หากกล่าวถึงศิลปะการแสดง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยใหญ่ หลายท่านคงนึกถึงการฟ้อนนกกิ่งกะหร่าและเต้นโต ซึ่งการแสดงที่ชาวไทยใหญ่ใช้เฉลิมฉลองในเทศกาลออกพรรษา ตำนานนกกิ่งกะหร่าและเต้นโต กล่าวว่า เมื่อคราวที่พระพุทธเจ้าเสด็จกลับจากโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ครั้งนั้นเกิดปาฏิหาริย์ทั้งสามโลก คือ โลกสวรรค์ โลกมนุษย์ และนรก สามารถมองเห็นและสื่อสารกันได้เข้าใจ ด้วยความปิติยินดี นกกิ่งกะหร่า หรือกินนรา รำแพนหางฟ้อนรำถวายเป็นพุทธบูชา ส่วนโตก็กระโดดโลดเต้นด้วยความยินดีปรีดา ด้วยเหตุนี้ในช่วงเทศกาลออกพรรษา ชาวไทยใหญ่จึงจัดให้มีการแสดงฟ้อนนกกิ่งกะหร่าและเต้นโต เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์และเฉลิมฉลองการเสด็จกลับของพระพุทธองค์ในครั้งนั้น
ในชุมชนของป่าตุ้มดอน มีการละเล่นนกโตนี้จะอยู่ในช่วงประมาณลอยกระทงหรือเทศกาลเดือนยี่เป็งที่จะนำออกมาเล่นกัน ซึ่งจะเป็นข้อแตกต่างจากของชุมชนอื่นๆ หรือจังหวัดอื่นๆ ที่ส่วนมากแล้วเปิ้นจะเล่นกันช่วงออกวาหรือออกพรรษา
คำว่ากิ่งกะรา มาจากภาษาบาลี ก็คือ กินนารา หมายถึง สัตว์ป่าหิมพานต์ที่มีลักษณะคล้ายนก ซึ่งจะออกเสียงตามสำเนียงไทยใหญ่ว่า กิ่งกะรา เรียกตามภาษาพื้นเมืองว่า นางนก ส่วนคำว่าก้า หมายถึง การฟ้อน ดังนั้นเมื่อนำคำว่าก้า มารวมกับคำว่า กิ่งกะรา หรือนางนก ก็หมายถึงการฟ้อนนกกิ่งกะรา หรือการฟ้อนนางนกนั่นเอง ส่วนโต เป็นสัตว์ที่มีลักษณะจำลองมาจากสิงโต มีลักษณะเฉพาะก็คือ มีการผสมผสานระหว่างสัตว์มงคลเก้าชนิดเข้าไว้ด้วยกัน สำหรับชุมชนป่าตุ้มดอน อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ เป็นชุมชนชาวไทยใหญ่ในพื้นที่อำเภอพร้าว ที่ยังสามารถธำรงรักษาอัตลักษณ์ของชาวไทยใหญ่ไว้ได้ หนึ่งในการแสดงที่ชาวไทยใหญ่ในบ้านป่าตุ้มยังคงรักษาไว้ก็คือ การแสดงนกกิ่งกะราและเต้นโต ซึ่งมีการถ่ายทอดทั้งในรูปแบบรุ่นสู่รุ่น และการถ่ายทอดในสถานศึกษา สำหรับการแสดงฟ้อนนกกิ่งกะหร่านั้น จะมีองค์ประกอบเครื่องแต่งกายอยู่หลักๆ ได้แก่ ปีกนก หางนก และเครื่องแต่งกาย ในส่วนท่าทางของนกกิ่งกะหร่าก็จะประกอบไปด้วยสามลักษณะ คือ ลักษณะที่หนึ่ง ท่าไหว้ แสดงถึงความเคารพบูชาต่อพระพุทธเจ้า ลักษณะที่สอง ท่าเลียนแบบธรรมชาติ แสดงถึงลักษณะการเคลื่อนไหวตามธรรมชาติของสัตว์ป่า ลักษณะที่สาม ท่าล่อนก เป็นการแสดงคู่กันระหว่างนกกิ่งกะหร่าและโต ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับลีลาของนักแสดงแต่ละคน ส่วนตัวโตนั้นจะมีรูปแบบแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น แต่รูปแบบที่เป็นที่นิยมและเป็นที่รู้จักมาก คือตัวโตสีขาวมีขนปุย ทำมาจากเชือกฟางหรือฟางข้าว ความหมายของโต หากพินิจจากลักษณะโต ตามคติของชาวไทยใหญ่ ก็จะมีลักษณะของสัตว์มงคลเก้าชนิด อันประกอบไปด้วย เขา มีลักษณะคล้ายเขากวาง หู มีลักษณะคล้ายหูวัว หัว มีลักษณะคล้ายกระต่าย หงอน มีลักษณะคล้ายไก่ คาง มีลักษณะคล้ายแพะ ตา มีลักษณะคล้ายตามังกร หรือตาพญานาค รูปร่าง มีลักษณะคล้ายราชสีห์ ท่าทาง มีลักษณะคล้ายม้า และหลัง มีลักษณะคล้ายอูฐ ในส่วนของท่าเต้นโต ประกอบไปด้วยสามลักษณะเช่นกัน คือ ลักษณะที่หนึ่ง ท่าไหว้ แสดงถึงความเคารพบูชาต่อพระพุทธเจ้า ลักษณะที่สอง ท่าเลียนแบบธรรมชาติ แสดงถึงลักษณะการเคลื่อนไหวตามธรรมชาติของสัตว์ป่า ลักษณะที่สาม ท่าล่อนก เป็นการแสดงคู่กันระหว่างนกกิ่งกะหร่าและโต ซึ่งจะขึ้นอยู่กับลีลาของนักแสดงแต่ละคนที่แตกต่างกันไป สำหรับท่าฟ้อนนกกิ่งกะหร่าและเต้นโตที่นำมาแสดงนั้น เกิดจากคนในชุมชนได้พยายามศึกษาหาข้อมูล เพื่อนำมาประยุกต์ดัดแปลงท่าฟ้อน ซึ่งเป็นการแสดงที่ผสมผสานของชาวไทยใหญ่ในชุมชนดั้งเดิม กับชาวไทยใหญ่อพยพจากรัฐฉานในสหภาพเมียนมา หรือจากช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ จนกลายเป็นท่าฟ้อนที่มีความสวยงาม วัฒนธรรมการแสดงนกกิ่งกะหร่าและเต้นโตของชาวไทยใหญ่นั้น มีความเป็นมาช้านาน จนถือเป็นวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ที่สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญา และลักษณะวิถีการดำรงชีวิตของผู้คนในชุมชนชาวไทยใหญ่ได้เป็นอย่างดี